ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เด้อค่ะสาวอีสานบ้านทุ่งก็สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นให้กินมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำยากะทิไก่เด้อค่ะส่วนผสมนะคะมันจะมีอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเฮาสิต้มกระชายกระเทียมหัวหอมแล้วก็พริกแห้งก่อนเด้อค่ะเพราะว่าอันนี้สิเป็นเครื่องเทศต้มใส่กันกับใบมะกรูดกับตะไคร้ค่ะเดี๋ยวเฮาเอาไปต้มก่อนนะคะเนาะปิดไฟแล้วก็ต้ม ค่ะอันนี้เขาจะต้มให้มันเปื่อยซะก่อนแล้วก็ให้เอามาโขลกใส่กันกับพริกแกงนะคะเนาะ เดี๋ยวต้มให้มันสุกก่อนค่ะแล้วให้มันเปื่อยแล้วเราก็เอามาโขลกใส่กันกับพริกแกงอีกทีนึงค่ะ อันนี้เนาะค่ะตอนนี้เขากำลังต้มเครื่องเทศอยู่พอต้มมันเปื่อยจักหน่อยนึงเดี๋ยวเขาก็เอามาตำใส่กันกับพริกแกงค่ะ ตอนนี้เครื่องเทศเขาก็ได้ที่แล้วนะคะเนาะเขาก็ตักออกไปแล้วก็เอาไปตำ จ้ะเนี่ยจ้ะก็คือถ้ามักเผ็ดเขาก็ใส่ พริกแห้งเพิ่มหลายๆจ้ะ อันนี้เขาก็ตำเครื่องเทศให้ มันละเอียดนะคะก็บ่ต้องละเอียดหลายก็ได้จ้ะเอาแค่พอหยาบๆก็ได้เพราะว่าจังใดอะเขาก็มีพริกแกงอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือสิตำให้มันออกกลิ่น ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะมี กระชายนะคะเนาะหัวหอมกระเทียมค่ะ ตำพอให้มันแตกก็ได้ค่ะ เป็นไงคะเสียงโคก ดังไปฮอดหน้าบ้านเพิ่นบอกว่าลูกสาวคนใดตำเสียงแห้งปานนี้แสดงว่าเฮ็ดกับข้าวแซ่บว่าซั่น ค่ะอันนี้เขาตำเครื่องเทศแล้วบัดทีนี้เขาก็เติมพริกแกงลงไปนะคะเนาะพริกแกงนี่ก็ประมาณ2ขีดจ้ะเหมาะกับไก่ของเขาก็ประมาณ2โตจ้ะไก่อันนี้สำหรับ หลายคนกินแน่นะจ๊ะ ค่ะพอตำเข้ากันแล้วเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้เขาก็จะเอาไปคั่วใส่ไก่ให้มันออกมันค่ะ จ้ะเนาะบัดนี้เขาก็จะตั้งหม้อคั่วไก่กันจ้ะ สิคั่วไก่ใส่น้ำพออจอจ้ะให้ บ่ให้มันติดหม้อ อันนี้ เขาก็สิคั่วไก่ให้มัน สุกแน่จักหน่อยนะคะเนาะ ค่ะตอนนี้เขาก็คั่วไก่ได้ที่แล้วนะคะแล้วเขาก็จะเอาเครื่องเทศกับพริกแกงลงค่ะ นี่นะคะ อันนี้เขา เฮ็ด น้ำยากะทิไก่นี่ไก่ประมาณ2โตจ้ะเขาก็เลยใส่เครื่องเทศหลายแน่เพื่อความเข้มข้นสูตรไผกับสูตรไผนะคะเนาะอันนี้คือมักรสจัด คั่วใส่กันเลยค่ะให้มัน ออกมัน นี่ก็คั่วไก่ให้เข้ากับเครื่องเทศจ้ะ ให้เข้ากับพริกแกง เห็นไหมคะ กลิ่น หอมอย่างขนาดเลยค่ะ เราคั่วไก่ได้ที่แล้วนะคะเราก็เพิ่มน้ำกะทิลงไปค่ะ อันนี้เราก็คั่วให้มันออกมานะคะเนาะ เป็นไงคะสีสัน เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาก็ คั่ว ไก่พริกแกงแล้วก็กะทิให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวพอมันเข้ากันให้มันออกมันได้ที่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะเพื่อแล้วเขาก็ค่อยปรุงรสกัน เพื่อมันบ่เข้มข้นหลายเกินไปเดี๋ยวเขาก็เติมน้ำลงไปค่ะ